ไว้จังไหนคือถือกล่องเจแดดอ่ะ
เอาเลย
เอา เอาเลยบ่
เอา
นะครับสำบายดีครับพี่น้อง นะครับสีโวไว้จังไหนก็บ่เว้าถือกล้องเออ ถือกล้องอันลัดดาแท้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 สีโววางได้ก็บ่เว้าเอา นะครับบ่เว้าข่อยก็เว้าได้ นะครับพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบสาม นะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง นะครับเอา นะครับนำเอา Isuzu NPR หนึ่งร้อยสิบห้า แรงนะครับตัวนี้นะครับไอ้รูปหล่อในตำนานแต่ว่าปัจจุบันนี่ก็บ่รอปานใดเพราะว่าอายุอานามหลายฟ้าหลายปีแล้วครับพี่น้อง นะครับ เอามาเบิ่งน้ำกัน นะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประมาณนี้นะครับเป็นตัวกองดำ นะครับเป็นตัวกองดำเป็นตัวนำเข้าจากต่างประเทศนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นหัวลากคัสซีขึ้นเรือจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นตัวเกียร์สั่นตัวแรกนะครับเป็นตัวเกียร์สั้นตัวแรกกองดำคัสซี เค เอ เอ นะครับพี่น้องนะครับ อ่ะมาเบิ่งน้ำกันนะครับสีสันวันนาเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเจ้าของเดิมเพิ่นเฮ็ดมา กะบ่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับโดยโดยโปรตุกเดานะนะครับไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับ นะครับเอาบอกพี่บอกน้องก่อนโกตุกเปิดอยู่สองแสนบาทรถคันนี้ นะครับโกตุกเปิดอยู่ในราคาสองแสนบาทแต่ว่าขายแท้ๆแสนกว่าบาทเท่าไหร่พี่น้อง นะครับจักสี่แสนหยังมูเจ้ามาเบิ่งมาลองขับเบิ่งเอาจักว่าสี่แสนหยังนะครับมูเจ้าขาล้มดีข่อยก็สิลดให้หลายอันขาล้มบ่ดีข่อยอาจสิบ่ลดเอออาจสิขายลดจักแสนเก้าไปจังซั่นเออแสนเก้าร้อยแสนเก้าหมื่นเก้าพันไปซั่นเอานะครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน นะครับหัว นะครับยังมาทันความสะอาดนะครับพึ่งสี เขียกฟืนเขียกไฟมาทันแล้วดีนะครับกดตุกล่องทดลองขับเมื่อกี้นะครับขับดีนะครับรถคันนี้ขับดีขับสนุกนะครับเบรกมือใส่ได้นะครับเกียร์เป็นเกียร์สั่นแท้นะครับเป็นตัวเกียร์สั้นแท้โรงงานนะครับพี่น้องพวงมาลัยแน่นๆนะครับเด้อนะครับพวงมาลัยแน่นๆนะครับพื้นนะครับพื้นให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับประมาณนี้นะครับบ่มีห้อยทะลุทะลังนะครับพื้นยังโอเคนะครับพื้นก็ยังโอเคอยู่ นะครับอ่ะนะครับเบิ้งรอบขั้นยางนานะครับดูยางนะครับยางนาเป็นแปดสองห้า อาร์ สิบหกนะครับ เป็นบิสโตนนะครับเป็นบิสโตนนะครับราคาแสนกว่าบาทของมูเจ้าถ้าเบิ้งมาเบิ้งน้ำกันนะครับ นะครับคอกนะครับเป็นคอกไม้ประดู่ทั้งยวงนะครับคอกไม้ประดู่ทั้งยวงเลยนะครับมีแหวนดอกจันครบทุกน็อตเลยนะครับน็อตทุกน็อตนะครับ เป็นแหวนดอกจันทุกตัวนะครับใส่แหวนดอกจันสวยๆนกทุกตัวว่ามันกะเก่านะครับตามกาลเวลาแต่ว่าบ่มีหม่องแตกหม่องหักหรือไอเด้อนะครับยังสวยนะครับสามารถแบก งานหนักได้สบายมากนะครับดูคัสซีนะครับคัสซีใช้คำว่าสวย นะครับสวยนะครับสวยแต่ไม่สวยมากเพราะว่ามันเก่ามันอาจจะมีสนิมเป็นบางจุดนะครับมันจะมีสนิมเป็นบางจุดนะครับกะยังดีเช่นนะครับซอกหูแหนบนะครับตรงนี้นะครับซอกหูแหนบตรงนี้นะครับเป็นสนิมสนิมแต่ว่าบ่ได้ทะลุนะครับเป็นสนิมนะครับเป็นสนิมกระเทาะนะครับด้วยอายุการใช้งานของเขาแหนบเสริมมาเรียบร้อยนะครับเสริมหนามาเรียบร้อยเฟื่องไทยเป็น F นะครับใส่ของ เอฟ บี อาร์ นะครับเป็นเฟื่องไทย เอฟ บี อาร์ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง นะครับ เอาเงามานำกันนะครับ ข้างหลังกับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเอาอ้อมมานำกันพื้นนะครับเป็นพื้นไม้นะครับอ่ะให้พี่น้องได้เห็นถึงมาตะกล้อง <coughs> เหล็กฉากรถคันนี้มีเหล็กฉากด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหล็กฉากหนาๆด้วยกันสิบสี่ตัวนะครับมีเหล็กฉากนั่นกันสิบสี่ตัวครับพร้อมแบบพร้อมง่างครับพี่น้องผู้ใดสายแบกสายบรรทุกเชิญเลยอีที่มักมวนมากทางนี้นะครับยางนะครับฟังทางนี้นะครับมีขี้ไร่อยู่เส้นเดียวนะครับมีขี้ไร่อยู่เส้นเดียวก็คือเราสิไปเหยียบตอไม่ยุค่าสะดุบุเส้นทางนี้นะครับมีขี้ไร่อยู่เส้นเดียวนะครับ นะครับคัสซี่กับประมาณนี้นะครับ เบรกนะครับเป็นแบบเสริมซาลาเปาหมอลมมาเรียบร้อยนะครับเสริมซาลาเปาหมอลมมาเรียบร้อยนะครับขันลมแต่ว่ามันยังลูกน้อยอยู่นะครับหมอลมยังลูกน้อยผู้ใด อยากใส่กลับไปเพิ่มหมอลมเอานะครับกันอยากเพิ่มกลับไปเพิ่มไปบ่ว่ากันนะครับ ทั้งนี้นะครับเพจนะครับเพจยังอยู่นะครับรุ่นนี้มันสิมีเพจจังซี่นี่คือรถนอกของแท้ครับพี่น้องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเพจสิอยู่นี่นะครับสั่งลุยเพจสิอยู่ปุ่น <coughs> แต่ละหม่องบ่คือกันนะครับ ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ กระจกนะครับขึ้นลงปกตินะครับกระจกขึ้นลงปกตินะครับ อืมเปิดเนี่ยรถบ่ค่อยได้ใส่งานนะครับรถจอดนะครับ นี่นะครับแกบจะมาปานเสาสำหน่อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับล่องร้อยอยู่นะครับอยู่ครบอยู่ เรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับสีสันมันดะกะสีงามอยู่แต่ว่าเก็บไว้ตะโดนเนี่ยเฮ็ดแล้วก็สิบ่ค่อยได้ใส่ นะครับเจ้าของเดิมนะครับจอดมาตั้งแต่โอ้หลายปีจอดมาประมาณสี่ปีสามปีแล้วครับนี่จอดประมาณสามปี นะครับสถานะปัจจุบันนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนนะครับแจ้งมเจ็ดเก้าให้พี่ให้น้องนะครับแจ้งมเจ็ดเก้าแล้วนะครับระงับการเสียภาษีนะครับแต่ว่าเอกสารพร้อมโอนนะครับพี่น้องสามารถสินำไปโอนณภูมิลำเนาที่ตั้งบ้านของพี่ของน้องได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับว่ามีปัญหานะครับมีแต่ปัญหาเอานะครับในราคา สองแสน บาทเท่านั้นครับไอ้นะครับ สองแสน บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าขายแท้ๆโกตุกขายบ่พอ สองแสน ดอกขายแสนกว่าบาทจักสี่แสนนี่ยังยังมาบอกมาจากันนะครับพี่น้อง นะครับรถคันนี้ก็ถือว่ายืนยืนรอยืนรอยืนสวยนะครับแต่ว่าความรอความ หน้าตากะ ประมาณนี้ตามพี่น้องเห็นนะครับกับบ่การันตีว่าสี บางบ่ได้บางนะครับผีสีให้เจ้าเห็นมาแล้วรอบหนึ่งกับบ่ได้บางนะครับแต่ ตามราคาตามอายุการใช้งานของเขานะครับสีสันวันนะกับบ่ได้สวยแต่ว่าเลี้ยงคอกบรรทุก เลี้ยงคอกบรรทุกข้างหลังช่วงลงช่วงล่างขับดีขับสนุกเกียร์บอลลุดบอลอนนะครับครับนะครับเกียร์สามแน่นตึ๊บ <coughs> เกียร์บอลมีหลุดมีรอน นะครับเครื่องถือว่า เกือบดีมากนะครับเครื่องเกือบดีมากนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ดีมากนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานของเขาจะ หลายมือหลายไอ้ไอ้หลายปีเอามาเบิ่งเครื่องน้ำกันเนาะเคยลืม นะครับมาเบิ่งเครื่องน้ำกัน ดูเครื่องยนต์น้ำกันตากล้องเขาบ่บ่บ่ถาม
เอ้า ลืมถามจั่งใดเนาะ
เออตากล้องเขาบ่ปากบ่บ่จักเสียงใด
ก็ ก็ท่าฟังเสียงเครื่องอยู่
เออ
เนี่ย
เอา นะครับเครื่องยนต์เป็น สี่ บี ดี แท้นะครับพี่น้อง นะครับเป็น สี่ บี ดี นะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ บี ดี นะครับ ร้อยสิบห้าแท้นะครับเอาสตาร์ทเครื่องมั้งดูลูก พี่น้อง ไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะเอากล่องมาเบิ่งแล้วกัน นะครับ เครื่องรถแสนกว่าบาทพี่น้องต้องเอารถ นะครับรถแสนกว่าบาทเครื่องยนต์ได้ขนาดนี้มุ้เจ้าว่าเป็นไหน นะครับนี่คือเครื่องยนต์แสนกว่าบาท เฮ้ยนะครับ หมุนรวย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 บ่มีเด็กมีไอ นะครับ นี่คือรถแสนกว่าบาทต้องเอาเลย นะครับ หม้อน้ำนะครับทุกอย่างปกตินะครับถือว่าโอเค นะครับสามารถแบกงานหนักแล่นทางไกลได้สบายมาก นะครับ นี่คือรถยนต์แสนกว่าบาท นะครับได้ประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมอดเกียร์มันยาว นะครับเอา
ล็อกก่อน
นะครับสวิตช์กุญแจดับเปิดเปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ พวกเป็นเอาเสียบดึงดับเนี่ย นะครับพวกเป็นตัวเสียบดึงดับเนี่ยครับพี่น้องนะครับระบบภายในระบบขับเคลื่อนยังอยู่ครบทุกจุดทุกอย่างนะครับ <coughs> เบรกมือนะครับเบรกมงเบรกมือโอ้อันนี้ก็เล่าก็อยากรอเนาะ <laughs> อันนี้เราก็อยากรอโอ้จังมาใส่เห็นอย่างดอกพะไงก็ได้เออตกเตะเสียอยู่อ่านะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้รถคันนี้เอาไปไว้ใส่ไว้สอยนะครับไปแบกงานหนักไปแก้อ้อยผู้ใดอ้อยบ่ทันได้แล้วนะครับราคารถอีแตนนะครับพี่น้องนะครับราคารถอีแตนแต่ว่า คุณภาพรับรองว่าเกินคุ้มแน่นอนนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับทุกอย่างถือว่าโอเคนะครับ ในราคา สองแสน บาทสามารถบอกจาพูดคุยต่อรองกันได้คือเก่านะครับผู้ใดสนจิตสนใจกกดมาที่นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับไอ้ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกกับโกตุกเจริญยนต์หรือ จี พี เอส มาที่อู่โกตุกเจริญยนต์นะครับบ้านอยู่อู่เศร้าโกตุกอยู่นะครับบ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
อืม รถฉายหนัง
หลังจาก <laughs> เคยพากหนังเนาะนักพากหนังโก <laughs> เอาคลิปมันสีเงา
เอาส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ล่ะ
นะครับเอาสำหรับมือนี้พอพี่พอน้องไปเพียงสมีสกอนขอกล่าวเข้ามาสบายดีครับ